ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับตมนายก็บ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับตมมันยาบ้าหล่นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีจะตกยิงแหละเปรื่อย ตายแล้วก็แล้วโยก็ใจเลยเราเห็นกูเอออันนี้แต่คุยเครียด มึงแรงพี่อยู่แต่เรื่องนั้น นี่คนเราเราก็มันเล่นกันตุกเลย นายเปียกนี่มีความเฉลียวฉลาดบางครั้งแต่มันแรงเกินไปอันนั้น นายเปียกนี่เตอร์นี่เป็นครอบครัวศิลปินนะลูกครับ ผมเป็นศิลปินครับอ๋อเสียงใช้ได้นายเปียกฉันเคยฟัง คนจะให้เสียงดีมันต้องหัดร้องมาเด็กๆผมร้องเพลงเล็กอยู่ในพุงแม่นู้ มึงร้องกับไอ้ร้อยร้องกับไม่พอ พอยืนไม่แพ้ทุกคืนเนี่ย ให้ดีคนตกน้อยๆเนี่ยร้องกันเหนื่อย แต่หลังตีพอแกแกล้งมันมันไม่ใช่ได้ร้องดีใจพอหาปากว่าแก้วครับอ๋อ มึงจำได้นะจำได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลอยอะก็ผมไม่ลอยอะ มึงรู้ว่าไม่ลอยอะผมเห็นต้านไกวร่องก้อนกาอยู่เตะมอย่ายแม่คุณตุกตายอยู่ที่ไอ้บ้า
กูกลัวจะไปหลงทางเพราะในเมืองหลวงของมนุษย์ในกรุงเทพนี่มันหลายตรอกหลายซอกหลายซอยเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวกับตอนนี้มันมี จี พี เอส
อะไรนายโถ
จี พี เอส ครับ
จี พี เอส นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องมือนำทาง มันสามารถบอกพิกัดเราไปไหนเราพิมพ์ ก้าวไปได้เลย
พอมันทันสมัยเหรอ
ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเป็นเกตเป็นเกตเป็นเกตว่าเราไปไหนมันแรงตลอดตั้งระยะการขับรถแรงรถตั้งเออ
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา
ลงคู
หอนมันแรงกันเออ มันบอกได้เป็นนะ ถ้าเรามากรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเลยเขตนู่นเขตนี้เขตนั้นขึ้นหมดแหละ ถ้าเรามาดินแดงกับพิมพ์คำว่าดินแดง มันจะขึ้นหน้าจอเลยขึ้นปลัวไม่รู้แหงอ๋ออย่าสร้างเลยกับคนนั้น สร้างตำเพรได้กันไม่รู้แหง ตื้อว่าเดินตามกว่าดีพออยากไปปลอดภัย
กูจะเดินทางจากที่นี่ไอ้ยอดทองครับ
พี่ทองอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ
กับเพิ่มน้องเจ็บแค่ไม่ไหวบอกพี่โต้งน้องนะพี่โต้งยินดีช่วยเหลือน้องตลอดเวลาน้องนะ
ค่ะ
กับเพิ่ม ดุ้งใจกูว่าจริงๆครับเออ จริง มึงชอบไปตรงเออเด็กกูปฏิญาณตนไว้แล้วแกกูไปไหว้พระพรหมสีหน้าวันนี้ กูบอกแล้วถ้าได้กับลูกเจ้าอยากนี่กูรักตายเลยยกขึ้นหัวเจ้าเลยกูต้มน้ำร้อนใจไปข้ามใจว่าไม่มีหับนี่กู จะเลี้ยวตาแปลงไงก้าว ตาแปลงไงเข้าจนเหลวแกปลุยใจโตมากเลยตัวหลักตำมวยกว้างโอ้ ชอยงอโจ้แล้วเมียตุ้ยๆเออ ไม่รู้ ใจใจเลยกูว่า
วันนี้กูจะไปจีบผู้หญิงชาวมนุษย์ไอ้ยอดทอง มนุษย์แถวไหนที่หน้าตามันสะสวยบ้างมึงแนะนำให้กูรู้หน่อยได้ยอดทองฮะ
ครับวันนี้กับผู้ยิ่งตั้งใจปากโตผู้ยิ่งตายไม่ได้กับตาต่อยกัน ไอ้ความช่วยกูไม่รู้
ผู้หญิงปากใต้หน้าตาเป็นยังไงอะ
ตาคมผมยาว
เหรอ
ครับ
กูชอบผู้หญิงตาคม
ตาเติมจีบคนตายตัวเดียวไปเลยกับผมไหนไอ้ผู้ยิ่งจะมนุษย์ติดช่วยทุดไปเมืองใต้ไปติดปากใต้ ไปปากนั่งแล้วว่ามาไปกับพวกแม่ตีนน้ำพริก ต่อยอยู่ในโปรด อยู่ในเลดเว้นคนนั้นก็ดมจีนอยู่เดี๋ยวใจ หยิบดมจีนให้กูกับมือนึกว่าไม้ขีดตันเอ้า นี่ก็ ร้อย ผมไม่กินกันกูต้มจีนกรุงเทพแป้งอีเต้า สิบเซนยี่ห้าบาท ไม่ไหวเลย